พามาดูใบไม้ชนิดหนึ่งค่ะ เป็นพันไม้เลื้อยนะคะ อันนี้เราจะใช้ใส่ในข้าวยำค่ะ เรียกว่าใบตดหมูตดหมาหรือใบกระพังโหมค่ะ วันนี้ดิฉันก็เอามากินกับแกงไตปลา ประโยชน์ของกระพังโหมหรือใบตดหมูตดหมาเนี่ยมีประโยชน์ในการขับลม แก้ปวดเมื่อย ขับปัสสาวะนะคะ ที่เป็นที่ฮือฮากันในโซเชียลก็จะช่วยรักษาเบาหวานได้ด้วยที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วย อันนี้ก็ลองดูนะคะ ก็ปลูกไม่ยากเป็นพันไม้เลื้อย เราก็เก็บใบมากินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะนะ อาจจะมีกลิ่นเหม็นนิดนึง แต่ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ เชิญชวนปลูกกันนะคะ วันนี้ทานกับนี่ค่ะ